มีอะไรลูก
ลูกมาอยู่ปฏิบัติธรรมส่งเด็กที่ทำกิฟแล้วไม่ได้ไปเกิดเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ปฏิบัติธรรมที่ไหน
ที่นี่ครับ
ปฏิบัติ ที่นี่ค่ะ
เรื่องไง
แล้ววันที่สามสิบจะต้องลา
เดือนนี้เหรอ
อีกสามวันค่ะ วันนี้ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบจะต้องลากลับบ้านแล้ว
อืม
เราจะต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนล่วงหน้าสามวันเจ้าค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็อะไรจุลุ
แจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อที่เขาจะได้เตรียมให้มาลากลับ
เออเออ
แล้วก็ตั้งใจว่าวันนี้จะต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วลูกก็เกิดอาการปฏิบัติธรรมต่อไม่ได้ พอสวดมนต์เวลาที่ปฏิบัติแล้วน้ำตามันก็ไหลตลอดเวลา แล้วก็ปฏิบัติต่อไม่ได้เจ้าค่ะ
ด้วยเหตุผลอะไรถึงไม่ทำได้ไม่ได้ อยากอะไรอาวรณ์เหรอ
อะไรอาวรณ์
มันครบกำหนดไปกี่วันแล้วไอ้เดี๋ยวก่อน
เหลืออีกสามพัน
ไม่บวชให้ใคร
บทให้เด็กลูกครับ
กี่คน
สองคน
สองคนครับ
สองคน
สองคนเจ้า
จะครบสามสิบวันอยู่แล้ว
จะครบสามสิบวันวันนี้จะต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อจะลากลับบ้านเจ้าค่ะ
อ่าแล้วไงเขาก็เจ้าหน้าที่เขาก็โอเคใช่ไหม
ยังไม่ได้ไปแจ้งเจ้าหน้าที่แต่เกิดสภาวะแบบนี้ก็เลยเข้ามากราบหลวงพ่อก่อนเจ้าค่ะ
ว่าทำไมถึงเศร้าเหลือเกิน ก็อยู่ต่อไปเลยเดี๋ยวก็ไม่มีใครห้ามเนี่ย
มีที่บ้านโทรมาเรียกกลับไปแล้วก็เลยแย่งกันอยู่ค่ะ
ที่บ้านเหรอ
สามีค่ะ
ถ้ามีไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
เขามาเขาให้มาเดือนนึงก็ดีแล้วใช่ไหม
เขาให้มาเดือนหนึ่งก็เยอะมากแล้ว
ดีก็ดีก็จบก็ไม่รู้ทำไงเขาไปเจรจากับสามีตัวเธอเองเนี่ยอยากจะปฏิบัติหรือเปล่า
อยากปฏิบัติเจ้าค่ะ
ตัวเธอเองก็รู้สึกว่า
อยากอยู่ท่ามกลาง
นี่เขาเรียกอะไรรู้เปล่า
อยาก ใต้บารมีหลวงพ่ออยากอยู่ท่ามกลางเทวดาค่ะ
นี่เรียกอะไรรู้เปล่าพอเจอของดีก็ต้องจากกันแล้วหามาหลายชาติ กว่าจะได้เจอโอกาสที่จะไปพระนิพพาน ก็ต้อง เสียหลัก และก็จะต้องหลุดลอย มีเยอะแยะ แล้วก็ไปลอยอีกหลายชาติเลย คิด คิดแล้วน่าเสียดายไหม
ก็เมื่อเช้าคิดว่าสามวันจะต้องลาจากศีลบวชแล้ว แล้วก็จะต้องลาจากศีลแปดแล้ว ก็อยากจะกราบหลวงพ่อด้วยว่าถ้ากลับไปแล้วจะต้องทำยังไง ถึง
ก็เข้าใจเธอแหละฉันก็เคยเป็น หากว่า มันเป็นความสุขมันเป็นความประเสริฐมันเป็นอะไรที่หาได้ยาก เหมือนพูดง่ายดูหนังแล้วมันประทับใจดูคอนเสิร์ตแล้วมัน มันอิ่มใจแต่ว่า เขาก็ไม่ให้ดูแล้วเขาปิดไฟแล้ว แล้วก็เลยกลายเป็นว่า ว่าเสียเขาเรียกอะไร เสียอารมณ์ ชาติที่แล้วไปทำกรรมอะไรไว้เปล่า เธอเป็นคนจังหวัดอะไร
เกิดโคราชค่ะ
เธอเป็นคนโคราชเหรอ
เกิดปากช่องค่ะ
ปากช่อง
ปาก
ปากช่องเหรอ
ปากช่องฮะ
เกิดเกิดที่ปากช่องตอนนี้อยู่บางเขนค่ะ
แล้วเธอ เธอได้ เข้าถึงธรรมตั้งแต่อายุเมื่อไหร่
ไปปฏิบัติตั้งแต่อายุยี่สิบเจ้าค่ะ
ยี่สิบเหรอ
เจ้าค่ะ
นี่ก็ผ่านไปกี่ปีแล้ว
ผ่านไปยี่สิบห้าปีเจ้าค่ะ
ตอนนี้เธอสี่สิบห้าแล้ว
เจ้าค่ะ
เธอน่าจะบรรลุธรรมไปแล้วนี่ตอนนั้นยี่สิบแล้วเธอแต่งงานอย่างตอนนั้นอ่ะ
ตอนนั้นยังไม่แต่ง
อ่าแล้วเธอ
ก็มามาแต่งทีหลัง
นี่เห็นไหม ตอนนี้ยังธรรมะยังไม่เข้าไปเนี่ยเหรอ เข้าไม่เข้า
เข้าที่นี่
เข้าแต่ว่าทางโลกมันรุนแรงกว่าใช่ไหม เห็นไหม ในที่สุด เมื่อเห็นธรรมะแท้จริงแล้ว ก็ถือว่าต้องไปทำภาระ ลูกโตยัง
ไม่มีลูกเลย
ไม่มีลูก
ไม่มีลูกเหรอ
ไม่มีลูกเลย
โอ้โหเป็นลาภอันประเสริฐ โอ้คนมีลูกมันเหมือนถูก ถูกจองจำไว้อีกยี่สิบปี ความจะโตนี่โอ้โหแทบตาย แล้วมันไม่ใช่โตอย่างเดียวมันเอาลูกเอาหลานมาอีกเราก็ตายอีก แล้วเธอละไงสามีเธอเขา
เขาอยากมีลูกเขาก็เลยจับเราไปทำกิฟต์เราก็ตามใจเขา
สามีเธอเคยเป็นพระป่ะ
ไม่ไม่เคยบวชพระ
ไม่เคยเป็นพระ
เจ้าค่ะ
ไม่รู้พูดไง ชีวิตเรา แล้วเธอเศร้ามาก
พยายามสวดมนต์ทำวัดเช้าตั้งแต่เช้าแล้วค่ะทำไม่ได้เลยเจ้าค่ะ
ไม่รู้จะช่วยยังไง เธอก็พยายาม ไปอธิบายให้ สามีฟังว่า มาบวชด้วยกันก็ได้ เขาจะยอมมาป่ะ
เขา ปฏิเสธเจ้าค่ะ
อะไรนะ
เขาปฏิเสธเจ้าค่ะ
เขาไม่ชอบทางนี้ ยิ่งเห็นเธอเอาจริงเอาจังเขายิ่ง ยิ่งกูตายแน่
เขา
เข้าใจเธอ แต่ไม่รู้ช่วยยังไง จะอยู่เข้ามาตั้งกี่ปี
เกือบยี่สิบปี
ยี่สิบปีเหรอ
เกือบจะยี่สิบปี
เกือบยี่สิบปีครับ
โอ้ เขาคงตายแน่ถ้าเผื่อว่าเธอหนีเข้าวัดใช่ไหม
ตาย
<laughs> กูตายดีกว่า เอาไงแหละมันต้องเป็นการตัดสินใจของตนเองแล้วแหละ ธรรมะจริงๆก็เป็นของประเสริฐใช่ไหม เป็นของถ้าใครได้สัมผัสแล้วจะรู้ว่ามีคุณค่าใช่ไหม เพราะต้องมีคนมีบุญด้วย เจอของมีคุณค่าแล้วรักษาไว้ได้ คนไม่มีบุญนี่นะเจอของมีคุณค่าก็รักษาไว้ไม่ได้หรอก จะต้องพัดพรากจะต้องแยกย้ายจะต้องหมดโอกาส เหมือนมนุษย์เนี่ยมาเกิดบนโลกใบนี้ เป็นของมีค่าในการเป็นมนุษย์ แต่ในที่สุดมนุษย์ก็ไม่เห็นคุณค่าต่อการเป็นมนุษย์เพราะไปใช้ชีวิต ให้มันเสียหาย ตายไปแล้วถึงจะมาเหมือนผู้วิญญาณที่มันแบบว่าที่มันกลับมาเนี่ยที่มันมาร้องเรียกอ่ะ มัน มันคงบอกว่า ขอโอกาสอีกสักครั้งเถอะ เหมือนพ่อไอ้ พ่อไอ้นิดอ่ะ ไอ้ดำเกิงอ่ะ อ๋อมาที่นี่ด้วยนะ เมียก็มาใช่ป่ะ ลูกก็มา แล้วมันก็มาเหมือนกันแต่ว่ามันแบบว่าเฮ้ยพวกนี้ทำไม ไม่อะไรวะ ไม่ไปทำมาหากินงมงายมานั่งอยู่ได้งงอย่างงี้ ไอ้ดำเกิงมันตายเว้ย มันมาร้องไห้เลยโอ้ โอ้ผมขอบวชผม มาตอนนี้ก็ไม่ทันซะแล้ว ผมมาขอขมา อาศัยใหญ่เลยอ่ะนี่เข้าใจเธอแล้วเธอจะให้ทำไงนะ
ก็ขอบารมีหลวงพ่อกลับไปบ้าน ถ้าต้องกลับออกไปแล้วจะต้องทำยังไงเจ้าคะ
ก็ปฏิบัติแบบนี้แบบที่บ้านนี่แหละ ปฏิบัติที่บ้านแต่ปฏิบัติแบบนี้แหละ
แต่ที่บ้านไม่มีเทวดากับบารมีหลวงพ่อ
มีเธอทำดีดิเธอไม่ได้สนใจเทวดาเทวดาให้จะไปทุกที่ที่มีคนดี เทวดาเขาก็เขามีปีกไงเขาบินได้เขาไม่ได้แบบว่าถูกขังไว้ เขาจะไปทุกที่ที่มีคนดีและคนปฏิบัติเข้าใจเปล่า
เข้าใจค่ะ
เธอว่าเธอเป็นคนดีป่ะล่ะ
เป็นคนดี
อ้าวคนดีไม่กลัวอะไร มันไม่ได้บรรยากาศใช่ไหม
ไม่ได้กำไม่ได้บารมีหลวงพ่อกับกำลังเทวดาช่วย
<coughs> อะไรนะ อ๋อต้องไปพึ่งเทวดาเหรอ
ช่วยในการ ช่วยในการปฏิบัติให้ตรงสมาธิตรง
เขาช่วยได้นิดๆหน่อยๆเหมือนพ่อแม่เราช่วยได้นิดๆหน่อยๆสุดท้ายพ่อแม่เราก็ต้องส่งเราเข้าไปห้องสอบเอง เธอต้องเป็นตัวของตัวเองตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เข้าใจเปล่า
เข้าใจค่ะ
เธอจะทำไงอ่ะ อ๋อก็ได้ ได้ข้อมูลได้แนวทางตอนนี้ก็เหลือความขยัน สามีทำอาชีพอะไรลูก
เป็นทนายความเจ้าค่ะหลวง
โอ้ทนายความเขาเขาไม่เชื่อใครง่ายๆหรอก ทนายความมันเคยมีอยู่คนหนึ่งไอ้เมียมันชื่อไอ้จิ๋วอ่ะ ผัวมันแฟนมันเลย เฮ้ยงมงายมันเดินไปวนมาไม่นานทนายความตายเลยมาเข้าไอ้จิ๋วอีก <laughs> มาขอบุญอีกไอ้จิ๋วใจจิ๋วป่ะ ไอ้จิ๋วทนายเราอ่ะ นั่นแหละสามีแฟนมันอ่ะ มาเดินเนี่ยเดิน ไอ้จิ๋วทำไม ไม่ไม่ ทำมากินงมงายอะไรไม่รู้ แล้วแฟนมันป่วยตายเลย เอาไปเข้าไอ้จิ๋วอีก แล้วก็เลยมาขอบุญ ทนายชาไอ้ทนายความไม่เชื่อใครง่ายๆหรอก เพราะมันต้องมีเหตุมีผลแล้วมันก็เก่งด้วยไงฉลาด ไม่รู้จะทำไง เธอไปอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วกัน ให้เขามี มีจิตมาทางธรรม
อธิษฐานกับองค์ไหน
ทั้งจักรวาลนั่นแหละ
จักรวาล
ไม่รู้ทำไง ความรักเนี่ย ก็เป็นอุปสรรคนะอย่าคิดว่าความโกรธอย่างเดียวที่เป็นอุปสรรค รักเรามากเลยไม่ให้เราขยับเลย นั่นแหละ เธอจะไปพระนิพพานหรือเปล่าล่ะ
ไปพระนิพพานเจ้าค่ะ
เหรอ
ไปชาตินี้เจ้าค่ะ
ชาตินี้ด้วย
ชาตินี้เจ้าค่ะ
สาธุ
ชาตินี้เท่านั้น
สาธุ นี่ก็ไปได้นะประตูก็เปิดนี่ รวบรวมสติ ฟังให้ดีนะ ต่อไปนี้ต้องรวบรวมสติรวบรวมกำลังพลังจิตกำลังใจและรวบรวมปัญญา และถามตัวเอง ถามตัวเองว่า เราเกิดมาเพื่ออะไร เพื่อใคร อันนี้แหละแล้วไปตอบเอง อีกนิดเดียวก็จะถึงพระนิพพานแล้ว ยากนะจะหาคนตั้งมั่นแบบนี้ จะหาบรรยากาศแบบนี้ จะหาเวลา หาความรู้แบบนี้หายาก เอาแล้วเธอไม่มีลูกเธอ ตอนต้นเธอ เธอมีลูกได้ไง
ตอนต้นคือปรารถนาพระนิพพานตั้งแต่ ได้พบ ได้เข้าวัดเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ตอนอายุยี่สิบเหรอ
อายุยี่สิบเจ้าค่ะ
เอาแล้วไม่เปลี่ยนไปได้เรื่องไง
ก็ไม่ได้อยู่ในวัดพออยู่ข้างนอกก็ ปฏิบัติไปเรื่อยๆเจ้าค่ะ
ไม่ตกใจ เขาเขา
พอไม่ได้อยู่ในวัด
ก็
ก็คิดไปตามกระแสของชาวบ้านชาวโลก
ก็อยู่ตามกระแสเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
คิดไปตามกระแสชาวโลก
เจ้าค่ะก็
คิดว่ามันเป็นกติกาชาวโลกเราก็เป็นเหมือนเขา
เจ้าค่ะเป็นปกติเป็นคนปกติ เป็นคนธรรมดาทั่ว
ชาวโลกมันผิดปกตินะ
เป็นฆราวาสทั่วไปเจ้าค่ะ
คารวะมันเป็นผิดมันมันเป็นความผิดปกตินะมันไม่ใช่ปกตินะ เพราะมันจะต้องเวียนว่าย คือพูดง่ายพระพุทธเจ้าเนี่ยเขาปกติเพราะเขาเห็นว่าเวียนว่ายตายเกิดนี่มันทรมานคน เวียนว่ายตายเกิดมันทรมานคนเพราะว่าคนมันไม่ควรคนปกติไม่ควรจะทุกข์ไง แต่นี่ปรากฏว่าคนทั่วไปมันทุกข์แล้วมันไม่คิดจะหนีเลยเพราะมันเป็นคนผิดปกติแต่มันเยอะไงมันก็เลยดูเป็นปกติ พระเจ้าเนี่ยนะเป็นคนปกติ ที่จะหนีจากความทุกข์แต่เนื่องจากจำนวนน้อยคนทั้งหลายมันก็ก็เลยพิพากษาว่าพระเจ้าผิดปกติ เขาพูดกันตรงๆนะ มีครอบครัวมันสนุกตรงไหนอ่ะอันนี้พูดทางภาษาพระนะ
ไม่สนุกค่ะ
มีแต่ภาระ
ไม่สนุกแต่เข้าใจว่าเป็นเป็นกรรมหรือเป็นการใช้กรรมชาติสุดท้ายที่ต้องอาจจะต้อง
เขาเข้าใจเธอเธอก็ไปอธิบายเขาฟังแล้วกันเธอก็พยายาม
บางครั้งเขาเข้าใจบางครั้งเขาก็ไม่เข้าใจ
บางครั้งเนี่ยนะ
บางครั้งพูดเขาก็เข้าใจบางครั้งพูดเขาก็ไม่เข้าใจเจ้าค่ะ
ก็วันนี้ก็เทศเรื่องมารไงเข้าใจปะ มารก็ไปดลใจเฮ้ย มารไม่ใช่ดลใจเราอย่างเดียวนะ มารไม่ไปดลใจคนข้างๆที่มีอิทธิพลกับเรามาขวางเรา มารมันถึงขนาดดลใจใครรู้ป่ะ ดลใจทั้งหมู่บ้านเลย ไม่ให้ใส่บาตรพระ เพราะมันไม่อยากให้หมู่บ้านเนี่ยเป็นคนดีมีบุญ มารก็ไปดลใจแล้วจากบ้านนี้ก็ไปบอกบ้านนั้นบ้านนั้นก็ไปบอกนี้มันเหมือนกับพวก พวกอะไรพวกโซเชียลเราอ่ะ มันก็ <laughs> เขาเรียกว่า ไอ้คนหนึ่ง พูดออกไปไอ้คนนึงก็เอาคาบไปกระจายกระจายกระจายไป ในที่สุดทั้งหมู่บ้านเนี่ยนะ หมดโอกาสเลยที่จะใส่บาตรให้พระอริยะ หมู่บ้านนั้นก็เลยพังพินาศ พระก็เลยต้องออกจากหมู่บ้านเพราะว่าชาวบ้านมันไม่ใส่บาตร เขามาโปรดมัน แต่ว่ามามันไม่ต้องการให้หมู่บ้านเนี่ยเจริญรุ่งเรือง เพราะถ้าเบื่อได้ใส่บาตร เนื้อนาบุญไอหมู่บ้านนี่มันก็ จะมีอะไรมันก็จะมีบุญมีโอกาสได้เข้าถึงธรรม ไอ้พวกเป่าประกาศทั้งหลาย ที่จะขัดขวางคนทำคุณงามความดี ไอ้พวกเนี้มันเป็นเครื่องมือมาร มันเป็นสมุนมารมันเป็นปีศาจมาร คือมารไม่ต้องการให้ใคร แม้แต่ผู้เจ้ามันยังขวางเลย ใช่ป่ะ ขนาดที่กำลังจะเข้าสู่ตรัสรู้ มารมันก็พาพวกมันมาเลยเอ้ยไม่ได้นะนั่งตรงนี้ได้ยังไงเป็นที่ของเรานะ จะมาใช้ต้นโพได้ยังไง พูดง่ายหาเรื่องทะเลาะกับหลวงพระพุทธเจ้าไปเรื่อย อันนี้เธอก็ต้องใช้สติปัญญา และก็ใช้ ความเข้มแข็งในจิตใจ ไม่มีใครช่วยใครได้งานนี้ เทวดาก็ช่วยได้เธอได้อ่ะ เขาได้ได้เชียร์เชียร์เชียร์ แต่เธอต้องเป็นคนตัดสินใจเองใช่ไหม พระนิพพานอยู่ตรงนี้ <laughs> จะถึงแล้วใช่ไหม <laughs> พูดแล้วน่าเสียดายนะ
หลวงพ่อสมมติว่าเราแบบว่าเรารู้ว่า คน คนนี้ทำแบบนี้เพื่อให้เราออกจากธรรมแล้วก็เราตัดตัดไปเลยเรา
กำลังบอกเขาเหรอ
ไม่ใช่ผมขอแค่ความรู้สึกของเรา
เข้าใจก็ต้องตัดแล้วเราเป็นเราเป็นตัวของตัวเองไง
เราเรานี่ออกมาอยู่ทางธรรมเลย
ก็ใครจะมาห้ามเราอ่ะ ใช่ป่ะ มันอยู่ที่เราไง แล้วเวลาเราตายนะไม่มีใครไปตายกับเราหรอก
ครับ
ไม่ต้องตายหรอกเวลาเราไปอยู่โรงพยาบาลน่ะ มันก็ให้นางพยาบาลดูเราไม่ไปดูเราหรอก ดูเราก็นิดๆหน่อยๆวันสองวันชกชกแฉกแฉกแล้วมันก็ไปละ <laughs> มันมาเกาะอะไรกันนักกันหนาอย่าไปหวังพึ่งใครเลย ความเป็นจริงไง เขาก็อยากจะดูแต่เขาก็ไม่ดูยังไง แต่ว่าเราเนี่ยจะอะไรอ่ะ
แต่ผมเคยเป็นเลยผม ผมตัดเลย ผมนี่ออกเลย
สาธุ มันก็อยู่ที่ มันอยู่ที่ใจของแต่ละคนไงเข้าใจเปล่า ถ้าเราปรารถนาจริงๆแล้วเรามุ่งมั่นจริงๆเราก็ไม่สนใจเราพ่อแม่เราก็ไม่เอาเหมือนผู้เจ้าอ่ะ พ่อแม่จะพูดเพ้อเลยก็พูดไปไปก่อนละเข้าป่าเลยไม่สนใจ เมียก็มีลูกก็มี ไม่งั้นก็ <laughs> มากอดคอกันตาย ตายแล้วตายอีกตายไม่จบไม่สิ้นพระเจ้าเลยบอกไม่เอา เราต้องยุติการเวียนว่ายตายเกิดให้ได้ ก็เลยเป็นที่มาว่า คนทั้งหลายก็เลย ประณามพระเจ้าว่าทำไมเป็นคนไม่รับผิดชอบ ทำไมเป็นคนเห็นแก่ตัวตัดช่องน้อยแต่พอตัว แต่พระเจ้าเขามีวิชั่นไกลไงเขาบอกว่า ถ้าเรายังอยู่ร่วมกันเนี่ยก็จะต้องอยู่ร่วมกันไปอีกไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นไม่มีการพ้นจากทุกข์ได้เลยเราจะต้องกลับมาเกิดใหม่แก่ใหม่เจ็บใหม่พลัดพรากผิดหวังและตายทรมานไม่จบไม่สิ้น แต่ถ้าวันนี้มันยุติเราหาทางออกได้เราก็จะมาบอกทางพวกเธอให้เธอออกจากความเกิดความแก่ความเจ็บความพลัดพรากความผิดหวังความตาย มันก็จะพ้นทุกข์นี่เนี่ยพระเจ้าเขาไม่ได้มีอะไรนะมีแต่ให้เราหนีทุกข์ แต่ถ้าเธอบอกว่า ฉันยังทนได้ก็ไม่มีใครว่าก็อยู่ต่อไป แต่บางคนมันบอกว่าไม่ได้แล้วแค่ตื่นเช้ามาทุกวันจะต้องมานั่งกินข้าวนี่ก็ทรมานจะตายอยู่แล้ว ไหนจะต้องมาถ่ายมาชำระล้างแล้วก็ต้องแก่มาเจ็บอีกโอ้โห ไม่ไหว อ่านี่ก็คือ ไม่รู้ทำไง ไม่รู้จะทำไง พระเจ้าก็มันก็มีอย่างนี้แหละ มันก็มีคนมาฟ้องพระเจ้าว่า ทำไมอ่ะ ทำไมลูกเต้าเขาสามีภรรยาเขา มาบวชทำไมพระเจ้าอ่ะ ถึงยอมให้เขาบวชทั้งทั้งที่มีครอบครัว พระเจ้าเลยขี้เกียจจะไปอธิบายว่ามันเป็นของสูง เอาแบบว่าคนจะมาบวชเธอไปตกลงกับคนในครอบครัวให้เขาอนุมัติมาก่อน ให้เขาอนุญาตก่อน เพื่อจะได้ไม่ให้ชาวโลกติฉินนินทา ว่าร้าย ก็เลยเป็นเรื่องที่ว่า เรื่องนี้พระจะ ตัดสินใจแทนไม่ได้ พระจะเป็นคน กำหนดอะไรไม่ได้ มันเป็นเรื่องของ ปุถุชน กับการเป็นอริยบุคคล อริยบุคคลเนี่ยโอ้ไม่สนใจปุถุชนหรอก แต่ปุถุชนเนี่ย มัน มันใช้ชีวิตจริงอยู่ในโลกใบนี้มันก็เลย มันตามไม่ทันน่ะมันตามไม่มันคิดไม่ถึงมันทำไม่ได้ ก็ทรมานกันไปก็ทรมานกันมา หน้าตาน่าจะได้เป็นพระอริยะนะหน้าตาน่าจะได้เป็นพระอรหันต์นะเนี่ย อำมาตย์ใช้ได้นะ อาไม่ได้เชียร์แบบ เธอก็รู้ตัวใช่ไหม
ตั้งใจปฏิบัติเจ้าค่ะหลวงพ่อ ตั้งใจไว้เจ้าค่ะ
ตั้งใจไว้ครับหลวงพ่อ
นี่ไง แปลอธิษฐานแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นก็ไปรวบรวมพลังและก็สติปัญญา จิตใจ แล้วก็บอกตัวเองว่า จะเอาอะไรกันแน่ เข้าใจป่ะณเวลานี้ไม่มีใครช่วยเราได้ ร้องไห้ก็จะเป็น อาจจะเป็นพลังงานภายในของเธอ
ก็พยายามควบคุมสติแล้วก็ปฏิบัติให้เป็นปกติแล้ว แต่ควบคุมไม่ได้เลยเจ้าค่ะ ตั้งแต่ทำวันเช้าแล้ว
พูดคุณไม่ได้หรอก
ควบคุมไม่ได้เลย
มันเป็นแรงปรารถนามั้งอะ เหมือนกับสมัยแรกที่เราไป ไปเข้าวัด เมื่อไปนั่งสมาธิแล้วไม่ต้องร้องไห้วะกูไม่ได้เศร้าอะไรนักหนา นึกในใจไม่ได้รู้ธรรมะธรรมะอะไรเขาหรอกแต่ทำไมมันตามันก็ไหลพรากออกมา ไม่มีอะไรเศร้าก็ไม่มีใครตายแล้วก็ไม่มีใคร ไม่มีใครเป็นไรแต่ทำไมเราร้องไห้จนแบบว่าโอ้ยมันมันเกินไปแล้ว ใช่ป่ะจนเกินเหตุใช่ไหม
เจ้าค่ะจน จนเกินเหตุจน จน
มันไปเพราะว่า
จนอับอายไปหมดเจ้าค่ะ
มันเป็นเพราะว่าอดีตชาติเนี่ยมันไปสัมพันธ์กันไงพอมาเจอจุดปั๊บ พลังจิตมันส่งบอกมาเลยว่านี่แหละมันเกี่ยวข้อง มันก็เลยมีความประทับใจความซึ้งใจความแบบ ความอะไรวะ ความผูกพันในใจอ่ะ อ้าวฟังให้ดีนะไปอธิษฐาน และทำตัวให้เหมือนกับอยู่ที่วัดนี้ เข้าใจป่ะ เขาทำอะไรก็ทำกันตามนี้
เข้าใจ เจ้าค่ะ
เราก็ถือว่าสถานที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง บรรยากาศไม่เกี่ยวข้องทั้งหมดมันเกี่ยวข้องกับใจเรา
เจ้าค่ะ
ใจเราระลึกว่า บัดนี้ฉันเป็นพระภิกษุณีแล้ว
เจ้าค่ะ
เข้าใจเปล่า
เข้าใจเจ้าค่ะ
เหมือนฉันไปอยู่ในป่า ใช่ไหมป่าจะเป็นยังไงมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยซึ่งฉันก็ไม่ติดในเรื่องสถานที่ แต่ฉันเนี่ยจะต้องรักษาจิตฉันไว้ ให้เป็นกลาง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
จิตของเรานั่นแหละเป็นที่พักอันยิ่งใหญ่เข้าใจเปล่า
เข้าใจเจ้าค่ะ
ต่อไปก็ต้องเป็นอะไร ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
เจ้าค่ะ
อย่าเอาสถานที่เป็นที่พึ่งอย่าเอาตัวบุคคลเป็นที่พึ่งอย่าเอาอะไรเงื่อนไขต่างๆเป็นที่พึ่ง
เจ้าค่ะ
เอาจิตของเราเป็นที่พึ่งแห่งตัวเราเอง
เจ้าค่ะ
เข้าใจยัง
เข้าใจเจ้าค่ะ
ถูกดีขึ้นหรือเปล่า
ดีขึ้นเจ้าค่ะ
ดีมากให้เธอบรรลุธรรมมีปัญหาก็มาสนทนาธรรมะได้อีก
เจ้าค่ะ
มีอะไรอีกไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะ
สาธุโมทนาด้วย
ไม่ลอย